ค้าเลือกเองบอกผมชอบอะไรใหม่ๆ ผมต้องจัดถัดมาค่ะ เรามาดูล้อขอบ 15 นะคะ ล้อขอบ 15 ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กค่ะพี่ ล้อแม็ก pro นี่สวยงามนะคะ พร้อมกับดุมสีแดง ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ พร้อมกับยางมิชลิน XCD 2มาดูที่ตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตู้อลูมิเนียมค่ะ ตัวนี้สั่งสเปคพิเศษด้วยนะคะ พิเศษยังไงก็คือด้านในเนี่ยจะเพิ่มความหนาของตัวไม้นั่นเองนะคะพี่ โอเค ถัดมาในเรื่องของช่วงล่างนะคะคันนี้นะคะเป็นแหนบ 16 มิล หนานะคะ หนา 16 มิล เรียงยังไงนะคะพี่เรียง 5 ชั้นเลยแพนกล้องมาเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะคันนี้เพลาสเปคนี้เป็นยังไงเพลาของเรานะคะเป็น ABS แท้ตรงรุ่นค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวลูกปืนใหญ่ทั้ง 4 ตับเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ลูกปืนของ6ล้อใหญ่ NKR นะคะ แล้วก็เบรกมือแท้ตรงรุ่น ไม่ต้องไปเข้าเกียร์ให้มันยุ่งยากนะคะคราวนี้ดึงเบรกมือได้เลย ABS ของเรานะคะจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นความมั่นใจนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะเจอกล่องหลอกหรือว่าตัดต่อสายไฟของเราแท้แน่นอนค่ะพี่